สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน วันนี้มาดูต้มปลาค่ะ ต้มปลาพี่น้อง อันนี้ก็เครื่องปรุง เอ้ยไม่ใช่ หอมใหญ่ หอมแดง <coughs> หอมหัวใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศใบกะเพราค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ต้มปลาทับทิมเด้อค่ะพี่น้อง ต้มสดร้อนๆ <coughs> ต้มสดร้อนๆตอนเช้าค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หม้อเดือดได้สักพักนึงแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุลกัน ใส่ลงไปเลยค่ะมะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง หอมหัวใหญ่ ให้หอมๆค่ะ กะเพราตามเลยค่ะ นี่ค่ะ กะเพราตามเลยแล้วก็ปิดฝาทีนี้ค่ะพี่น้อง ให้รสจัดจ้าน เราจะใส่กะเพราด้วยนะคะ ใส่กะเพราใส่ อะไรใส่ ปลาร้าใช่ไหมคุณฤทธิ์ ใส่น้ำปลาร้าค่ะนี่ค่ะเอาปิดฝาไว้อย่างน้อยเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ต้มปลานิลค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี พริก กระเทียมข่าตะไคร้ ใบมะกรูด คุณฤทธิ์ใบมะกรูดด้วยนะคะ ใบมะกรูดใบกะเพรา หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ น้ำปลาร้า ผงนัวนิดหน่อย เกลือปลายนิ้วหยิบ น้ำปลาให้มีกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง ความเปรี้ยววันนี้ ก็ได้มะขาม น่าจะใส่มะนาวอีกอยู่ค่ะ ตอนจะ เสร็จ บีบมะนาวใส่ รสเปรี้ยวๆ ตอนนี้ต้มอยู่นะคะ คุณฤทธิ์ เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์จับไว้ก่อนโคงพัน สายแล้วค่ะพี่น้อง พอมันเดือดแล้วก็เปิดให้ FC บ้าง อ๋อ ปึ๊บกินสมุนไพรด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทั้งข่าทั้งอะไรนี่แหละ สมุนไพรใส่ลงไปเยอะๆนี่ค่ะนี่ค่ะ กินน้ำต้มสมุนไพรนี่แหละค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย พี่ยังไม่ได้ใส่เนี่ย ใส่ยัง
ยัง
ยังครับนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป2 ทัพพีเลยค่ะ หม้อใหญ่ หม้อเราใหญ่ ใส่น้ำปลาร้าลงไป2 ทัพพีให้นัวๆค่ะบ่ต้องขนนะคะพี่น้อง แล้วก็ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาอย่างดีสักหน่อยนึง ให้หอมๆเนี่ยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปให้หอมๆสักหน่อยนึงปึ๊บ จะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดใบกะเพราให้หอมๆเลยค่ะพี่น้องให้หอมๆรสชาติแจ่มๆเลยค่ะ น้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่ง น้ำปลาร้าใส่2 ทัพพีครึ่งด้วยค่ะพี่น้อง ปาบปาบปาบเลยค่ะ ใส่2 ทัพพีครึ่งนัวๆเด้อค่ะพี่น้องเอาปิดฝา ปิดฝาไว้ก่อน เผ็ดได้แล้วค่ะ เผ็ดได้แล้วเค็มได้แล้วนัวได้แล้ว เปรี้ยวพี่เอามะขามอย่างเดียวใช่ไหม มะขามก็เปรี้ยวอร่อยค่ะเปรี้ยวมะขามนี่เปรี้ยวอร่อยมากเลย เลยค่ะ เดือดแล้วเปิดเลยค่ะ ต้มไม่นานค่ะถ้าเป็นปลา ถ้าเขาต้มนานก็จะเปื่อย ก็จะไม่อร่อย โอ้ เป็นตัก เอาเปิดลม โอ้พี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ ตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ตักให้ FC เราดูเลยค่ะคุณนะพี่น้องเบิ้งด้วยค่ะ ไอ้สมุนไพรภูมิพันธ์นะคะ ข่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงเอ้ยหอมหัวใหญ่ มะขามเปียกโอ้พี่น้องมะขามเปียกใส่เบิดทั้ง บ่ต้องคั่นน้ำเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ใบกะเพราด้วยค่ะรสจัดจ้าน สุดยอดเลยได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเสร็จแล้วหนึ่งถ้วย ตักสองถ้วยเลยนะคะ ปลาทับทิมตัวเดียวนะคะพี่น้อง ตัวเดียวแต่ว่า ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะตัวใหญ่มากเลย ตักให้ FC เราดู ตอนเช้าๆสดน้ำ คล่องคอด้วยค่ะพี่น้อง ครูพันธุ์ทำกับข้าวนี่ครูพันธุ์ใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะ ครูพันธุ์ว่านัวดี รสจัดจ้านด้วยนี่ค่ะข่า สมุนไพรใส่ลงไปเลยเยอะๆเลยค่ะ หอมๆนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสองชิ้นเต็มถ้วยเลยค่ะพี่น้อง สองชิ้นเต็มถ้วยเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะเนี่ย แซ่บๆเลยนะคะต้มปลา ทับทิมเนาะ ต้มปลาทับทิมใส่น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อยเกลือปลายนิ้วหยิบแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพราค่ะแล้วก็ มะเขือเทศ มะขามเปียกค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะแซ่บแซ่บเลยด้วยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ